ก็ในช่วงพรรษาที่ผ่านมาก็อาตมาไปจำพรรษาที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เมืองเรดดิ้งรัฐคอนเนคติคัตนะครับ ก็ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่คนอเมริกันเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ คนที่มาปฏิบัติ ก็จะเป็นคนอเมริกันนะครับ ใน1สัปดาห์เนี่ยก็จะมี ปฏิบัติร่วมกันครั้งละชั่วโมงครึ่ง 4วันนะครับ วันละชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ อาตมาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปร่วมปฏิบัติกับคนอเมริกันนะครับก็เขาก็ ดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการปฏิบัติที่เห็น พระสงฆ์สายหลวงพ่อเทียน มาปฏิบัติร่วมกับเขานะครับ คนอเมริกันที่มาปฏิบัติเนี่ยเขาก็รู้จักหลวงพ่อเทียนดีจาก พระอาจารย์ดา สัมมาคโตนะครับ แล้วก็เจ้าของศูนย์คุณไมเคิลเบสแนนนะครับ ซึ่งได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวของหลวงพ่อเทียน นะครับ ให้คนมาปฏิบัติ เสมอเสมอมานะครับ ประสบการณ์ที่ อาตมาได้จากการไป จำพรรษาในช่วงที่ผ่านมาก็คือได้เห็น คนอเมริกันที่ เขามาปฏิบัติสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยคือเขา มองหา วิธีการที่จะทำให้เขา ลดความทุกข์ภายในใจได้ นะครับ นั่นก็คือ จะเห็นคนที่มาปฏิบัติ แล้วก็ คือเขาปฏิบัติเห็นผลแล้วก็คือ จะมาซ้ำๆนะครับ บางคนมาถึง 15 ปีก็ยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะ 2 ปี 3 ปีนะครับ นะก็คืออันเนี้ย จากการที่ได้สัมภาษณ์นะเขาก็บอกเขา เห็นผลจากการปฏิบัติจริง ก็คือความทุกข์ในใจลดปัญหา ภายในเขาลดเขามีความสุขมากขึ้น นะครับ